คันเราเฮ็ดในพื้นที่น้อยน้อยนี่คือเราจะบริหารจัดการง่ายเนาะค่ะเนาะสำหรับคนคนเดียวเฮ็ดนะค่ะ ตอนแรกแม่เฮ็ดน่ะแม่เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวก็เลย อืมเฮ็ดจั่งใดเราสิเฮ็ดได้พื้นที่เรามีส่ำนี้ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งอะนะค่ะ ว่าหนึ่งไร่นี่เราสามารถเฮ็ดได้ก็ทยอยเฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเฮ็ดไปตามเรามีความสามารถนะค่ะแต่ว่าถามว่าความสามารถหลายบ่เราก็บ่ได้เก่งในด้านนี้นะคะแต่ว่าก็พอเฮ็ดได้นะคะโดยที่เป็นเขาเรียกว่าเขาเอิ้นหยังก่อสัญชาตญาณบ่
ครับ
คือมันเป็นพื้นฐานของเราเราเป็นลูกชาวไร่ชาวนานะคะเราก็พอเฮ็ดเป็น
มีพื้นฐานอยู่แล้ว
ค่ะมีพื้นฐานพอเฮ็ดได้อยู่นะคะ
ครับ แต่ว่าเป็นคนที่บ่เคยเฮ็ดเกษตรมาก่อน
แม่นค่ะรับจ้างตลอดตั้งแต่อยู่ ป.ห้า พู้นนะคะจนสี่สิบสองค่ะจั่งได้กลับมาเฮ็ดเกษตรนะคะ
บัดนี้ไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้กลับมาเฮ็ดเกษตรครับเอ้า
เนื่องจากว่าเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพช่วงนั้นโควิดปีแรกเนาะค่ะเนาะเขาก็เลยจ้างออกนะคะเพราะว่าโดนจ้างออกแบบเกินครึ่งหนึ่งของโรงแรมนะคะที่เพิ่นช่วงนั้นธุรกิจโรงแรมได้รับผลกระทบมากมายจากโควิดนะคะการท่องเที่ยวนะคะเนาะก็เลยได้กลับมาอยู่บ้านพอกลับมาอยู่บ้านปีแรกก็ยังรอว่าจะได้กลับไปอยู่กรุงเทพอยู่นะคะก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดนะคะบัดนี้รอไปรอมาเอ๊ะเงินมันหมดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
ก็เลยเอ๊ะเฮ็ดจั่งใดเราจั่งสิบ่ได้ซื้อกินเนาะค่ะเนาะก็เลยลองเลี้ยงเบิ่งลองปลูกเบิ่งหมายมันก็ประหยัดได้หลายแรงค่ะจากที่เราเคยจ่ายมื้อละร้อยสองร้อยสามร้อยก็ลดลดลงเรื่อยๆจนเราบ่ต้องซื้อหยังอะนะคะ
ครับ
ยกเว้นพวกที่เราผลิตบ่ได้นะคะน้ำปูน้ำปลาชูรสไปจั่งซั้นนะคะเราซื้อแต่ว่าคันเป็นพวกของกินนี่ในสวนนี่คือเราบ่ได้ซื้อหยังเลยนะคะ
ครับผม
แม่ก็สิเน้นว่าปลูกอย่างละเล็กละน้อยบ่ปลูกหลายแต่ให้มีทุกอย่าง
ครับ
นะคะมีทุกอย่างในในสวนเรานี่สิแกงสิอ่อมสิต้มสิปิ้งสิตำให้มันมีซุอย่างนะคะ
โอ
บ่ว่าต้องไปซื้อเฮ็ดของหวานก็ต้องให้มันมีซุอย่างจั่งซี้นะคะ
้ <laughs> ปัจจุบันนี้แสดงว่าบรรลุเป้าหมายแล้ว มีอยู่มีกินแล้ว
อันบรรลุเป้าหมายในการมีอยู่มีกินอยู่ค่ะแบบว่าเหลือเฟือเลยล่ะค่ะเหลือจนได้แจก
บ่ครับ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้กำลังสิก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งคือให้มันเป็นอาชีพคือเราต้องหาเงินเข้าในกระเป๋านะคะ
ครับ
คุมื้อนี้แม่ก็จากบ่เคยขายแม่ก็ลองไปขายเบิ่งก็ได้เทื่อละร้อยเทื่อละห้าสิบบาทนะคะซุมื้อนี้แม่ก็ส่งผักประจำอันวันเว้นวันมื้อละหกสิบบาทนะคะเพิ่นก็สั่งคือเป็นสะระแหน่เนาะแม่ปลูกสะระแหน่ไว้หลายหรือผักสะแงะบ้านเฮานะคะแม่ปลูกไว้สองแปลงก็บ่หลายดอกแต่ว่าก็คือสำหรับเขาเอิ้นหยังก็อันเพียงพอต่อกำลังชุมชนเฮานะคะที่เขาซื้อกินประมาณนี้นะคะบ่ได้เฮ็ดหลายเพราะว่าแม่ค่ะ
ครับ โอ้ครับแหล่งรับซื้อมันมีส่ำนั้นเราก็ปลูกส่ำนั้น
แม่นค่ะคือแม่คิดว่าคันเฮาปลูกหลายแต่ว่ากำลังคนซื้อเฮาตลาดเฮามันน้อย มันก็ขายบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นภาระกับเรา
ครับ
เราก็เลย แม่ก็เลยมองว่าต่อไปนี้อะ แม่จะวางแผนใหม่คือการหาเงินเข้ากระเป๋า เฮ็ดจั่งใดปลูกหยังบ้านเรามักกินหยังเขากินประมาณเท่าใดต่อมื้อขายได้ประมาณเท่าใดแม่ก็สิเฮ็ดตรงนี้นะคะ
ครับ
กำลังเรียนการเกษตรค่ะ เอ๊ย กำลังเรียนการตลาด <laughs>
โอ้ แสดงว่าตอนนี้นี่เริ่มเฮ็ดไปเฮ็ดมา
ค่ะ
ขยับขั้นขึ้นมาจากมีอยู่มีกินเป็นมีรายได้นำ
ค่ะ มีรายได้ค่ะ เพราะว่า
โอ้
แม่ค่อนข้างที่จะย่างช้าแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าคือแบบว่าแม่บ่ได้มีความรู้เนาะ
ครับ
แม่บ่ได้มีความรู้บ่ได้ว่าจบในด้านนี้มาก็เลยแบบ เอ๊ะ เราก็มีอยู่มีกินจนเหลือกินแล้ว เราสิเฮ็ดจั่งใดเราสิได้เงินเข้ากระเป๋าเฮ็ดให้มันเป็นอาชีพ แล้วก็เฮ็ด จะเฮ็ดประมาณเท่าใดจั่งสิพอขาย แล้วสิเฮ็ดหยังขายดี แม่ก็ได้เอาตัวนี้มาคิดนะคะ ถือว่าเราเรียนการตลาดว่าซั้นซะ
ครับผม
ช่วงนี้ค่ะ
โอ้ เฮ็ดไปเรื่อย เกิดไอเดียไปเรื่อย
ค่ะเกิดไอเดียค่ะ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งแม่คิดว่า อุ้ย เคยเฮ็ดงานได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ เป็นหยังเราคือบ่ได้เงินก็เกิดความท้อแท้เดะ บัดแต่ว่ามาคิดมองแนวใหม่ว่า แนวที่เราอยู่เนี่ย สิ่งที่มันดีคือหยัง เราก็เอาข้อดีมันมาเปรียบเทียบ อันบางอย่างอยู่ในกรุงเทพมีบ่ บ่มี เรามีเงินซื้อบ่ มี แต่เราบ่มี เรา เรา เราซื้อบ่ได้ เพราะมันบ่มีของเด้อค่ะเนาะ แต่บ้านนอกเรา เรามีทุกอย่าง เพียงเราขาดเงิน เราก็มาคิดว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิหาเงินได้ ก็เลยเกิดไอเดียว่า อืม นี่ล่ะเราต้องเบิ่งการตลาดบ้านเรานี่ล่ะ
ต้องหาวิธีสร้างรายได้ให้เจ้าของให้ได้
แม่นค่ะ เพราะว่าอาหารเราสร้างได้ ทั้งๆที่อยู่กรุงเทพเรามีเงินแต่เราสร้างบ่ได้เดะอาหารในกรุงเทพ
ครับ
มีเงินแต่ โอ้ อยากกินตำบักหุ่งเหิมบ่มีขายเด้อค่ะ ในกรุงเทพ <laughs> บ่มีขายเด้อค่ะ
บักหุ่งเหิมในกรุงเทพบ่มีขายเด้อ ครับหาซื้อยากเดะเนาะแม่เนาะ
บักหุ่งเหิมหาซื้อยากแรง อย่าสิว่าหาซื้อยากบ่มีเลยอะค่ะ เพราะว่าแม่อยู่กรุงเทพมายี่สิบกว่าปีบ่เห็นบักหุ่งเหิมขาย
โอ้ แม่นแม่นแม่นอีหลีครับ ในกรุงเทพบ่มีบักหุ่งเหิมเด้อพี่น้องครับ
แต่ ค่ะ อยู่บ้านนอกเรานี่ มันขาดเงินประเด็นหลักเลยคือขาดเงิน
ครับ
เฮ็ดจั่งใดเราสิหาเงินได้
ครับ
นะคะ ก็เลยแบบมีไอเดียว่า เออ ต้องหา ต้องหา หาแนวทางนะคะ หาแนวทาง ต้องเบิ่งตลาด
เอ้าบัดทีนี้ปัจจุบันนี้รู้สึกว่ามาถูกทางบ่ครับ เลือกที่จะมาสร้างแหล่งอาหารไว้ในตอนแรก
ถูก ถูกทางตลอด คิดว่าเจ้าของมาถูกทางตลอดนะคะ ถูกทางตลอดว่าเจ้าของคือตอนแรกแม่ตั้งเป้าแค่ว่า การหาแหล่งอาหารที่ปลอดภัยสำหรับเรา แล้วก็ลดรายจ่าย คือแม่คิดว่าแม่ถูกทางมาตลอด
ครับ
บัดที่นี้พอแม่มาถูกทางปุ๊บ บัดแม่ก็คิดว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิได้เงิน เฮ็ดจั่งใดมันสิเป็นอาชีพ
โอ
นะคะ
้
มาคิดตรงจุดนี้แล้วเด้ค่ะ เฮ็ดจั่งใดจะเป็น จะได้เงินจะเป็นอาชีพนะคะ
ครับ
ก็เลยมาเพิ่งคิดเมื่อบ่โดนนี่ล่ะค่ะ
เริ่มขยับขั้นขึ้นมาเรื่อย
ค่ะ ขยับขั้นค่ะ แต่ว่าก็สิช้าแหน่อยู่ดอก ผู้อื่นเขาก็
<laughs>
<laughs> ผู้อื่นเขาแบบว่า โอ้ เฮ็ดเท่านั้นเท่านี้เดือนขายได้นะ แต่ว่าแม่บ่ได้คิดตรงจุดนั้นไง แม่คิดแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิมีกิน เฮ็ดจั่งใดเราสิบ่อด เราต้องมีกินทุกอย่างในสวนเรา
ครับ
บางเทื่อเอื้อยเอาผักไปส่งในตลาดจั่งซี้ อันบ่ซื้อนั่นซื้อนี่มากินบ่ อู้ จักสิซื้อจั่งใด จั่งสวนเจ้าของก็มีซุอย่างจั่งซี้นะค่ะ
<laughs> บ่ซื้อปลาไปกินบ่ว่าติยามไปตลาด
แม่นค่ะแม่นค่ะ แม่นค่ะ
มันก็บ่ได้ซื้อแหล้วครับหลายอย่างปานนี้
ค่ะ มีทุกอย่าง
เอ้าบัดนี้การเฮ็ดเกษตรนี่มันดีจั่งใดแหน่ครับแม่นันครับ เอ้า
การเฮ็ดเกษตรดีจั่งใดมันดีตรงที่ว่าคือมันยั่งยืนไผก็บ่เอาเอาไปจากเราบ่ได้เราเฮ็ดไว้มันก็เป็นของของเรานะคะอย่างเราเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพบริษัทดีขนาดใดมื้อหนึ่งคันเราป่วยมาหรือว่าบริษัทเกิดการขาดทุน <coughs> แม่ก็สิ <coughs> โทษเด้อลูก อันคันมันเกิดการขาดทุนปุ๊บนี่เขาก็ต้องจ้างเราออกอยู่ดีและสิ่งที่เราสร้างไว้หรือว่าแผนงานที่เราวางไว้น่ะมันก็บ่ได้เป็นของของเรานะคะ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
มันก็เป็นของของเขาระบบที่เราวางไว้ก็บ่แม่นระบบของเรานะคะมันจะเป็นของเขาทั้งหมดเลยแต่เกษตรนี่คันเราเฮ็ดมันก็เป็นของเราทุกอย่างเลยเราปลูกนั่นปลูกนี่ไว้มันก็เป็นของของเราบ่มีไผมาเอาของเราไปได้นะคะมันเป็นมันจะเป็นสันการเกษตร
โอ
แต่ว่า
้
เอ่อคนส่วนมากสิมองว่าเออเฮ็ดเกษตรมันเมื่อยจั่งซั้นจั่งซี้มันแม่นค่ะคันเราเฮ็ดบ่ถูกทางมันก็สิเมื่อย
ครับ
เพราะบอกว่าจั่งจั่งคนบ้านเราบางคนนะคะเนาะอันมีที่แต่ว่าบอกว่าบ่มีหม้องปลูกจั่งซี้นะค่ะเราก็ต้องดัดแปลงเองว่าเราต้องปลูกจั่งใดเราต้องปลูกอิหยังแหน่เราจั่งสิบ่ได้ซื้อบักพริกบักเขือแนวที่เรากินน่ะค่ะเราบ่ต้องไปซื้อนะคะคันคันคิดจะเฮ็ดจริงจังเนาะค่ะเนาะคิดจริงจังหมายถึงว่าอยากสร้างแหล่งอาหารให้เจ้าของโดยบ่ต้องซื้อนะค่ะ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้ แม่นว่าบ่มีพื้นที่ก็หาวิธีว่าเราสิปลูกจั่งใดให้มันได้กินก่อน
มีค่ะ
แม่นันเฮ็ดเกษตรในพื้นที่หลายปานใดครับนี่
พื้นที่หนึ่งไร่ค่ะพร้อมบ้านค่ะ
พื้นที่หนึ่งไร่พร้อมบ้าน
ครับผม
เฮ็ดอิหยังได้แหน่ล่ะครับแม่
อันเลี้ยงปลาปลูกผักค่ะอันเลี้ยงเลี้ยงกบนะคะอันปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ
เลี้ยงปลาปลูกผัก สวนครัวเลี้ยงกบ ในพื้นที่หนึ่งไร่รวมบ้าน
ค่ะ ครับผม
เอาพื้นที่น้อยจั่งใดคือมาอยากเฮ็ดเกษตรอยู่แม่ครับ
ก็ญ้อนมันน้อยนี่ล่ะค่ะถึงอยากเฮ็ดมันจั่งบ่เมื่อย <laughs> มันเฮ็ดได้ซุอย่างนะค่ะพื้นที่
<laughs> ครับ อยากเฮ็ดเกษตรเพราะว่ามีพื้นที่น้อย
แม่นค่ะอีกอย่างหนึ่งคือเราแรกๆเลยคือลดต้นทุนในการอันด้านอาหารนะคะก็เลยต้องเฮ็ดเพราะว่าเราก็ซื้อกินทุกมื้อบ่ไหวเนาะเพราะว่ารายรายรับเรามันบ่มีนะคะ
ครับ
ก็เลยเฮ็ดในพื้นที่น้อยค่ะ
ตอน โอ้ ครับผม เน้นการสร้างแหล่งอาหารไว้กินลดรายจ่ายในครัวเรือน
ค่ะแม่นค่ะเพราะว่าเรือนเรามันหลายคนนะค่ะ
ครับ
ต้องซื้อกินบ่ไหวเราก็ต้องเลี้ยงเอาปลูกเอานะค่ะ
ถ้ามีแหล่งอาหารไว้แหน่เราก็สิสามารถมีอยู่มีกินได้
ค่ะแม่นค่ะ
บัดนี้แม่เริ่มต้นเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับ
ณปีนี้น่าจะเป็นปีที่สองแล้วนะคะประมาณนี้แหละค่ะประมาณสองปี
ประมาณปีที่สองแล้ว
แม่นค่ะเข้าปีที่สอง
เอาพื้นที่หนึ่งไร่ทั้งหมดนี่ลงทุนไปหลายปานใดล่ะครับในการเฮ็ดเกษตร
ถ้าว่าลงทุนนี่ก็น่าจะมีแต่โซลาร์เซลล์นะคะเนาะที่ลงทุนไปแล้วก็ผักกะแยงพันธุ์ปลาเอ้ยพันธุ์กบพันธุ์ปลานิดหน่อยค่ะ
ครับ
ที่ที่เลี้ยงค่ะที่ได้ใช้เงินเนาะค่ะเนาะ
ครับผม เนี่ยขุดสระนี่บ่ได้ใช้เงินบ่ครับ
ขุดสานี่แม่เป็นคนขุดเองเนาะค่ะเนาะเอาพลั่วกับบักจอบเฮานี่นะค่ะขุดนะคะ
ครับ โอ้ทั้งหมดนี่ขุดเอง
ทั้งหมดนี่ขุดเองค่ะ
ครับโอ้ยพื้นที่หลายๆนี่ใช้มือใช้จอบขุดเองเลยบ่ครับ
ค่ะ
ความลึกของสาแต่ละหม่องนี่หลายปานใดครับเนี่ย
เข่าประมาณเข่าค่ะ
ประมาณความลึกเพียงเข่า
ค่ะ
อาศัยน้ำโซลาร์เซลล์เติมใส่เอา
แม่นค่ะ
<laughs> โอ้สุดยอดเลยเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้รบกวนแม่นั่นพาเดินเยี่ยมชมหน่อยครับ
ค่ะ อันหม้องนี้จะเป็นปลาร่วมนะค่ะเป็นเป็นปลานิลปลาเข็งปลาปากค่ะ
ครับผม หม่องนี่เป็นปลาร่วมปลานิ่นปลาเค็งปลาตะเพียน
แม่นค่ะ
มีบ่อแหนแดง
ค่ะ
ปกติอยู่ด้านบนนี่จะเป็นข้างพักบ่ครับแม่
ปกติมันจะเป็นผักค่ะ ตอนนี้มันเข้าหน้าฝนผัก คือเราปลูกไว้ตั้งแต่หน้าแล้งนะคะ มันก็เริ่มทยอย
ครับ
ทย ทยอยตายไปนะคะเนาะ
ด้านนี้อิหยังสันครับ
อันนี้เป็นปลาเข็งหรือว่าปลาหมอบ้านเฮานะคะ เป็น เป็นพันธุ์ธรรมดานะคะ ตัวนี้บ่ได้เป็นพันธุ์ใหญ่
โอ้ปลาหมอธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะเป็นคลองตัวนี้แม่บ่แม่นสาได้นี่ครับ
อันนี้เฮ็ดให้มันเป็นคลองน้ำซื่อๆค่ะ
ครับผม โอ้เฮ็ดให้เป็นคลองน้ำซื่อๆมีแหนแดงนำเนาะครับเนาะ
ค่ะ แหนแดงนี่เกิดจากว่าเฮาหัวอาหารมันแพงแฮงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามาปล่อยไว้เพื่อที่จะเป็นอาหารเสริมของมันนำนะคะ
โอ
จะ จะได้ประหยัดลงไปอีกนะคะ
้ พอได้เป็นพืชให้ปลากิน
ค่ะ เป็นพืชให้ปลากิน เพราะว่าปลานี่ปลาพวกกินพืชนี่มันกิน กินหลายค่ะ มันกินอาหารหลาย
ครับ
แล้วมันใหญ่ช้า เพราะมันเป็นปลาบ้านเฮา มันเป็นปลาธรรมชาตินะคะ
ครับผม
ก็เลยจะต้องมีแหนแดงให้มันกิน เพราะว่าตักไปมันก็กินอยู่เด้ค่ะ
ครับ
มัน มันมักกินอยู่ เพราะว่าแม่ก็สิตักไว้ให้มันซุมื้อ
โอ้บ่อแหนแดงเฮ็ดง่ายๆแบบนี้ก็ยังสามารถเลี้ยงได้พอได้ให้ปลากิน
แม่นค่ะ เพราะว่ากระแยงนี่ก็เอากระแยงเหลือใช้นะคะมาเฮ็ด
<laughs> เอาไม้ไม้ห่างๆผุๆเด้อพี่น้องครับมาสักใส่กันสี่มุม
<laughs> ค่ะ
<laughs> เรียบร้อยแล้วก็ช่างแบบง่ายๆครับผม
ค่ะ กระชังไว้ง่ายๆค่ะ ค่ะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นกบนะคะ กบนี่กับปลาค่อนี่เราจะเลี้ยงไว้ในกระชัง กระชังนะคะ เพราะว่ามันจะกินปลาตัวอื่นนะคะ
โอ้ครับอยู่ในนี้ที่เป็นบ่อเฮาเลี้ยงปลานิลปลาปากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดกระชังเลี้ยงกบขึ้นมานำ
ค่ะ เฮาเฮา ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยแสดงว่าพื้นที่หน่อยนี่เลี้ยงได้หลายอย่างแฮงเด้อครับพี่น้องครับ
ค่ะหลายอย่างค่ะ
เฮ็ดแบบ
แน่นอนหม้องปลูก
เอาบัดนี้สุดท้ายอยากให้แม่นั่นฝากความหาพี่น้องผู้ที่อยากมาเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรแต่บ่มีประสบการณ์นะครับเอ้า
เอาแม่เป็นตัวอย่างเลยเนาะแม่ก็บ่มีประสบการณ์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
แม่เฮ็ดไปบางอย่างแม่เฮ็ดแล้วแม่ก็รื้อเฮ็ดแล้วก็รื้อแต่ว่าเราก็ต้องสังเกตว่าแต่ละครั้งมันเกิดข้อผิดพลาดอิหยังนะคะ เกิดจากการสังเกตเนาะค่ะเนาะ แล้วการซุมื้อนี้อยากเฮ็ดหยังมันบ่ยากค่ะใน YouTube เปิดเลยค่ะ เปิดคันเราบ่มีเวลาไปเราเปิดเบิ่ง เบิ่งของผู้นั้นผู้นี้เรามาปรับใช้ เราบ่ได้ลอกเลียนแบบเขาทั้งหมด แต่ว่าเรามาปรับ ปรับใช้กับพื้นที่ของเรา รูปแบบของเรา ความต้องการของเรานะคะ มันจะประสบความสำเร็จ
ครับผมเฮ็ดหยังบ่เป็นทุกมื้อนี้ความรู้หาง่าย
ค่ะ หาง่ายแรงค่ะ
เปิด YouTube นี่พ้อทันทีเลย
YouTube <chuckles> แม่นค่ะ YouTube พ้อทันที
<laughs> สำหรับพี่น้องผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็ศึกษาใน YouTube ได้เด้อครับเด้อโดยเฉพาะช่องชาวสวนยุคใหม่
ค่ะค่ะ แม่นค่ะ
มื้อนี้ขอบคุณแม่นั่นหลายๆครับที่มาให้ความรู้และก็แรงบันดาลใจครับแม่ครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับพี่น้องไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ค่ะ โอ๊ย เสียงผู้ข้า